มาต่อกันที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตค่ะ ต้อนรับคณะศึกษาดูงานระบบทวิภาคีคุณภาพสูงจากประเทศเกาหลีใต้ และวิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี เสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการศึกษาระหว่างประเทศ พัฒนาหลักสูตรเทียบเทียมระดับสากลค่ะ ช่วงเช้าวันนี้นะคะที่ห้องประชุมราวัยอาคารอาร์ภูเก็ตโฮเทลวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต ดร.วิทยาเกียรติชู ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต พร้อมคณะอาจารย์และนักศึกษาให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากประเทศเกาหลีใต้ และคณะจากวิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานีนำโดยดร.สันสนี สายสนธิผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี พร้อมรับชมการแสดงมวยไทยศิลปะการต่อสู้ประจำชาติที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการจัดการศึกษาระบบทวิภาคีคุณภาพสูง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและเกาหลีใต้ในการพัฒนาระบบการศึกษา อีกทั้งค่ะเพื่อเป็นการเสริมสร้างความเข้าใจในแนวทางการพัฒนาการศึกษาด้านอาชีวศึกษา โดยเฉพาะในส่วนของระบบทวิภาคีที่มีการบูรณาการระหว่างการเรียนในห้องเรียนและการฝึกปฏิบัติงานในสถานประกอบการ ซึ่งเป็นรูปแบบการเรียนที่ได้รับความนิยมในประเทศเกาหลีใต้ และเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการพัฒนาทักษะของนักศึกษาให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานค่ะ
นอกจากจะช่วยเรื่องของการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการศึกษาระหว่างประเทศแล้วค่ะยังเป็นโอกาสดีในการที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็แนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อที่จะยกระดับมาตรฐานการศึกษาอาชีวศึกษาในประเทศไทยให้ทันสมัย แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการพัฒนาหลักสูตร แล้วก็การสร้างความร่วมมือกับภาคเอกชน ในการฝึกอบรมนักศึกษาในสาขาวิชาต่างๆ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการศึกษาทวิภาคีในเกาหลีใต้แล้วก็ในประเทศไทยต่อไปด้วยค่ะ